เจาะลึกลงหน้าแปลง โครงการคลอง สิบเอ็ด วิวนา เนื้อที่แปลงละ สองร้อย ตารางวา ได้อะไรบ้างมาชมกันครับ พิกัดตั้งอยู่ที่คลอง สิบเอ็ด อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ขนาดเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา หน้ากว้าง สิบสองจุดสอง เมตร ลึก หกสิบห้าจุดสี่ เมตร มีเพียง สี่ แปลงเท่านั้นครับ ด้วยเนื้อที่ที่มากถึง สองร้อย ตารางวา ไม่ว่าจะปลูกบ้านแบบไหน ก็ยังมีพื้นที่ให้ทำอย่างอื่นได้อีก อาทิเช่น ทำสวนเล็กๆเพื่อปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ หรือจะขุดบ่อน้ำ พื้นที่ก็ยังมีเหลือเฟือครับ และโปรโมชั่นของโครงการนี้ ท่านใดต้องการแต่งแปลงที่ดิน ทางโครงการมีบริการรถแมคโครแต่งแปลงให้ฟรีเลยครับ สามารถออกแบบที่ดินได้อย่างที่ต้องการได้เลยครับ ที่นี่สาธารณูปโภคเข้าถึง น้ำประปาผ่านหน้าแปลง ไฟฟ้าก็สามารถดึงเข้าหน้าแปลงได้เลยครับ และที่พิเศษเป็นไฮไลท์ของโครงการนี้ ก็คือทุกแปลงมีวิวนาสวยๆแบบนี้หน้าแปลงเลยครับ กับราคาเพียง แปดแสนสี่หมื่น บาท และยังสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง ห้า ปี ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุ้มค่ามากๆครับ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยครับ